ทรัพยากรแร่เป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเจริญเติบโตและพัฒนาเศรษฐกิจให้กับประเทศ ยิ่งประเทศเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่ ความต้องการใช้ทรัพยากรแร่ย่อมมีสูงเพิ่มขึ้น และอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องกระทบกับทรัพยากรธรรมชาติอื่น รวมทั้งปัญหาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน หากไม่มีการกำกับดูแลอย่างเข้มงวด ในอดีตการทำเหมืองแร่ที่ผ่านมา บางแห่งมีการร้องเรียนและเรียกค่าเสียหายจากผลกระทบอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งปัญหาการใช้แร่ไม่คุ้มค่า ซึ่งจะส่งผลต่อความยั่งยืนในอนาคต สำหรับประเทศไทย พระราชบัญญัติแร่ปีพุทธศักราช 2510 ใช้มายาวนานกว่า 50 ปี ในขณะที่สังคมโลก ภูมิภาค และบริบททางเศรษฐกิจสังคมของประเทศ มีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ทำให้การบริหารจัดการแร่อาจไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งด้านกระบวนการอนุญาต การกำกับดูแล และการจัดสรรผลประโยชน์จากทรัพยากรแร่กลับคืนสู่ท้องถิ่น ชุมชน และที่สำคัญ การดูแลผลกระทบต่อสุขภาพ สิ่งแวดล้อม และการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการทำเหมือง ปัจจุบันได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติแร่ พุทธศักราช 2560 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2560 เป็นต้นมา รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้ความสำคัญในเรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรแร่ เพื่อให้มีการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าตามหลักธรรมาภิบาล และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นโยบายในเรื่องนี้จึงให้มีคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่แห่งชาติ หรือคนร.ภายใต้พระราชบัญญัติแร่ พุทธศักราช 2560 ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของวงการเหมืองแร่ไทยในรอบ 50 ปี โดยรัฐบาลมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืน ภายใต้ดุลยภาพ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชน โดยต้องเร่งดำเนินการจัดทำฐานข้อมูลทรัพยากรแร่ของประเทศไทย ให้มีความสมบูรณ์ และเชื่อมโยงกับทรัพยากรธรรมชาติประเภทอื่น เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการทรัพยากรแร่ของประเทศแบบองค์รวม ให้ความสำคัญกับการปกป้อง และฟื้นฟูพื้นที่อนุรักษ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เป็นผู้นำขับเคลื่อนการปฏิรูป ด้านการบริหารจัดการแร่ เน้นให้การทำเหมืองแร่ที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศไทยและคนไทย ต้องได้รับการดูแลปกป้อง ให้พ้นจากผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ ในการส่งเสริมการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดให้มีการประชุมสัมมนาวิชาการ มิติใหม่เหมืองแร่ไทย ก้าวสู่หลักธรรมาภิบาล และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2561 โดยให้ผู้ประกอบการเหมืองแร่ ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ต่อสาธารณชน และสื่อมวลชน ที่จะดำเนินกิจการเหมืองแร่ที่มีธรรมาภิบาล และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยในปีนี้เป็นการจัดครั้งที่ 2 ภายใต้หัวข้อ มิติใหม่เหมืองแร่ไทยครั้งที่ 2 ก้าวใหม่จากนโยบายสู่การปฏิบัติ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานที่ผ่านมา เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และตัวอย่างที่ดีในการดำเนินกิจการ และมอบรางวัลแก่ผู้ประกอบการที่มีการดำเนินกิจการที่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด การมอบรางวัล Thailand Green and Smart Mining Awards ก็เพื่อให้การพัฒนาอุตสาหกรรมเหมืองแร่ของไทยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน ภายใต้เกณฑ์มาตรฐาน 1. มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม 2. มีการป้องกันบรรเทาและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม 3. มีการดูแลความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยของพนักงานและชุมชนผู้อยู่อาศัยใกล้เคียง 4. มีพื้นที่สีเขียวและทัศนียภาพเรียบร้อยสะอาดตา 5. มีการบริหารงานโปร่งใสตรวจสอบได้ 6. มีการใช้ทรัพยากรแร่อย่างคุ้มค่าสูงสุด สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพยากรแร่ และนำของเสียจากกระบวนการผลิตมาใช้ประโยชน์ 7. มีการดำเนินการมากกว่าที่กำหนดไว้ มีระบบการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ EIA ให้เห็นเชิงประจักษ์เป็นต้น
การอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีผลกระทบบ้างนะครับการทำเหมืองก็มีผลกระทบแต่เราสามารถปรับความเข้าใจกันได้เราอยู่ด้วยกันได้นะครับเขาก็ไม่ทอดทิ้งเรามีผลกระทบเราก็แจ้งเข้าไปว่ามีผลกระทบอย่างไรนะครับแล้วก็เขาก็แก้ไขให้เรา
ถ้ามีผลกระทบเราก็จะมีช่องทางในการที่จะสื่อสารแจ้งข้อมูลนะครับ ผ่านไปยังฝ่ายชุมชนสัมพันธ์นะครับในการที่จะมารับฟังข้อปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ก็ดีสายด่วนก็ดีนะครับตรงนี้ก็จะมีหน่วยงานที่ลงมาดูแลนะครับในพื้นที่ของเรา
ไปเรียนรู้เรื่องการฟื้นฟูเรื่อง ต้นไม้เรื่องเหมืองเรื่องที่ เขาทำไปแล้วแล้วต้องปลูกทดแทนยังไงเงี้ยก็จะมีไม้พันธุ์อะไรที่มันจะเกิดได้กับ ตรงนั้นมันไม่ค่อยมีดินก็มาระดมชาวบ้านมาเพาะกล้าไม้ค่ะก็มาจะมาเป็นเหมือนที่เนี่ยค่ะได้ส่งไปแล้ว1ล็อตค่ะ ก็ อย่างน้อยๆนี่ก็เป็นรายได้เข้าชุมชน
โครงการ Thailand Green and Smart Mining Forum จะจัดขึ้นต่อเนื่องทุกปี โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต้องการชักชวนและส่งเสริมให้ภาคเอกชน สื่อสารกับประชาชน ผ่านการประกาศเจตนารมณ์ที่จะทำให้เหมืองแร่มีการดำเนินการบนหลักธรรมาภิบาล เพื่อสร้างความเจริญทางเศรษฐกิจของประเทศ ดูแลสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่พัฒนา เพื่อให้การประกอบกิจการเหมืองแร่มีภาพลักษณ์หรือมุมมองที่เป็นเหมืองแร่ของประชาชนอย่างแท้จริง